เลยครับยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่channel Garren Gamer นะครับวันนี้เราก็จะมาพูดเกี่ยวกับสาระ ROV นะครับพี่เชื่อว่าหลายคนก็น่าจะยังไม่รู้นะครับว่าสมมุติว่าเรา kill ฮีโร่ต่อเนื่องไป ห้า ตัว มันจะสูงสุดที่ mega kill นะครับแต่ว่าถ้าหลัง mega kill ไปหลายตัวแล้ว มันจะเป็นแบบไหนนะครับเราก็มีคำตอบให้กับเพื่อนๆนะครับเพราะว่าตอนนี้ในโหมด สิบ vs สิบ นะครับพี่ไปอัดคลิปไว้ช่วงหนึ่งนะครับแล้วก็ลิงมัน kill นะครับติดต่อเนื่องไปหลายตัวนะครับถึงระดับไหนเราก็จะเพื่อนมาเฉลยคำตอบแล้วว่าสามารถ kill ฮีโร่ เวลาเรา kill ฮีโร่ได้หลายตัวมันจะสูงสุดที่ระดับไหนนะครับเราก็มารับชมกันเลยครับ
Me now hold
An enemy has been defeated. Enemy double kill. An ally has been defeated. Enemy triple kill. Enemy quad kill. Enemy mega kill. Kill rampage. An enemy has been defeated. Enemy kill frenzy. Enemy killathon. An ally has been
Defeated.
Enemy double kill. An ally has been defeated. Enemy triple kill. Enemy quad kill. Enemy mega kill. Kill rampage. An enemy has been defeated. Enemy kill frenzy. Enemy killathon. An ally has been defeated.
ประมาณนี้นะครับสำหรับใครนะครับที่มีความคิดเห็นนี้เพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับว่า มันมีระดับสูงกว่านี้ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ